สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าคลิปนี้ผมก็อยู่บนทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับ ด้านข้างของผมนี่ก็เป็นการติดตั้งชิ้นส่วนสะพานข้ามแยกณ ระนองนะครับ ที่เขาจะมีการติดตั้งตั้งแต่ ช่วงหน้าโรงเรียนนนทรีวิทยาถนนพระรามสามข้ามสะพานแยกถนนเชื้อเพลิงนะครับข้ามด่วนเฉลิมมหานครข้ามแยกณ ระนองนะครับก่อนจะไปเชื่อมต่อกับสะพานเดิมบริเวณแยกถนนพระรามสี่นะครับ ตอนนี้ความคืบหน้าการติดตั้งชิ้นส่วนสะพานข้ามแยกณ ระนองนะครับก็มาถึงบริเวณแถว เชิงสะพาน แยกถนนเชื้อเพลิงนะครับตรงนี้ก็เป็น สะพานแยกถนนเชื้อเพลิง สะพานแยกถนนเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับก็เป็นขนาดสี่ช่องจราจรสองทิศทาง ความยาวอยู่ที่หกร้อยห้าสิบเมตรตอนนี้ความคืบหน้า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนแรกเขาจะเปิดใช้นะครับประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เนื่องจากเสาและการติดตั้งชิ้นส่วนสะพานยกระดับข้ามแยกณ ระนองนะครับ ซึ่งอยู่บนแนวเกาะกลางสะพานข้ามแยกถนนเชื้อเพลิง ก็เพิ่งได้รับอนุญาตนะครับ จากการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ก็จึงจำเป็นต้องปิดพื้นที่เพื่อความปลอดภัยต่อประชาชนที่สัญจร คาดว่านะครับสะพานแยกถนนเชื้อเพลิงเนี่ยจะเปิดใช้ได้ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เท่าที่ดูนะครับจริงๆก็ สะพานแยกถนนเชื้อเพลิงนี่ก็เสร็จแล้วนะ ขาดเพียงแค่ตีเส้นนะครับแต่ว่ายังไม่เปิดให้ใช้คงต้องรอกันอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ด้านล่างนะครับ สะพานที่เห็นนะครับก็เป็นสะพานข้ามแยกณ ระนองมองจากถนนพระรามสาม สะพานเก่าๆด้านบนก็เป็นสะพานทางด่วนเฉลิมมหานครเดิม คลิปนี้จะพามาดูโครงการสะพานข้ามแยกณ ระนองจริงๆเขามีทั้งหมดสามจุดเลยนะ ที่เปิดใช้ไปก็เป็นสะพานเลี้ยวถนนสุนทรโกษานะครับก็เปิดให้ใช้ชั่วคราวตอนนี้ก็ปิดอีกแล้ว แล้วก็มีสะพานแยกถนนเชื้อเพลิงนะครับที่ กำลังจะเปิดใช้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือสะพาน ข้ามแยกณ ระนองนะครับก็คือสะพานที่ยาวที่สุดเลย ที่เห็นอยู่ด้านขวามือของผมเนี่ยแหละที่เป็นยกระดับสูง โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแยกณระนองนะครับก็เพื่อแก้ปัญหาทางกายภาพ ที่เป็นจุดตัดไฟแดงนะครับก็มีหลายจุดด้วยกันแล้วก็มีคอขวด ทางกรุงเทพมหานคร ก็ได้มีการทุบรื้อสะพานข้ามแยกณระนองเดิมนะครับ ก็เหลือไว้ช่วงแถวๆแยกถนนพระรามสี่นะครับจนไปถึง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ แล้วก็ทำการก่อสร้างสะพานขึ้นมาใหม่เลยนะครับตั้งแต่หน้าโรงเรียนนนทรีวิทยาถนนพระรามสามเลยก็เป็นสะพานยกระดับนะครับขนาดสี่ช่องจราจรสองทิศทาง ความยาว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมตรนะครับกว้าง สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตร สะพานนี้นะครับก็จะข้ามสะพานแยกถนนเชื้อเพลิงแล้วก็ไปข้ามด่วนเฉลิมพระนครนะครับแล้วก็ข้ามแยกณระนองก่อนจะไปเชื่อมกับสะพานเดิมที่ยังทุบไม่หมดนะครับตรงแถวแยกพระรามสี่แล้วก็ไปลงหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เหมือนเดิม ตรงนี้ก็เป็นสวนสมเด็จย่านะครับ เป็นสวนสาธารณะถ้าเกิดมาจากถนนพระรามสามนะครับก่อนถึงทางแยกถนนพระรามสี่ ก็เป็นแนวก่อสร้างนะครับ อยู่ด้านใต้ระหว่างทางด่วนเฉลิมพระนครเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด่วนเฉลิมพระนคร จริงๆก็เสร็จแล้วนะครับสะพาน ข้ามแยกถนนเชื้อเพลิง แต่ที่ยังเปิดไม่ได้ก็เพราะยังติดกับเสาตอหม้อของสะพานข้ามแยกณระนองอยู่ มีการก่อสร้างนะครับแล้วก็จะเป็นอันตราย ตอนนี้ก็ก็เพิ่งได้รับอนุญาตนะครับจากการทางพิเศษนะ ให้มีการก่อสร้าง ตรงนี้ก็เป็นฝั่งรถมาจากถนนพระรามสามนะครับไปถนนพระรามสี่ เสานี่นะครับเป็นของสะพานข้ามแยกณระนองนะครับก็จะไปข้ามทางด่วน ตรงนู้นก็เป็นด่วนเฉลิมพระนคร รถมุ่งหน้านะครับบางนาสุขุมวิทสุขุมวิทบางนา ก็ต้องต่อมาข้ามด่วนเฉลิมพระนครนะครับข้ามตรงนี้ไป ด้านซ้ายมือก็จะเป็นแยกณระนองนะครับก็ต้องไปข้ามแยกณระนองอีก อันนี้ก็เป็นทางรถไฟสายเก่านะครับ ตรงนี้ก็อยู่บริเวณใกล้ๆกับสถานีแม่น้ำ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ข้ามมาจากด่วนเฉลิมมหานคร ข้ามมานะครับแล้วก็จะต้องไปข้ามสะพานที่สร้างใหม่นะครับสะพานเลี้ยวถนนสุนทรโกษาตอนนี้นะครับสะพานเลี้ยวสุนทรโกษาซึ่งมีขนาดสองช่องจราจรนะครับทิศทางเดียวนะเป็นสะพานเลี้ยวลงถนนสุนทรโกษานะครับยาวหกร้อยห้าสิบเมตร ตอนนี้ก็ มีความคืบหน้าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เปิดให้ใช้ชั่วคราว ไปเมื่อประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ก็ปิดอยู่นะครับปิดอยู่ เพื่อก่อสร้างสะพานข้ามแยกณระนองนะครับก็ต้องปิดไปด้วยตอนนี้ก็ต้องมาวิ่งด้านล่างเหมือนเดิม สำหรับสะพานเลี้ยวถนนสุนทรโกษานะครับก็จะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะในประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณเกาะกลางนะครับ ด้านบนก็เป็นสะพานเลี้ยวถนนสุนทรโกษานะครับก็มีการคืนพื้นที่ งานก่อสร้างก็เสร็จแล้วนะก็คืนพื้นที่ถนนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด กลับรถได้ ตรงนี้มีช่องนะครับตรงเสาสองต้นนะมีช่องนะฮะเขาจะทำเป็นสะพานลอยนะ เสาตอม่อบริเวณแยกณระนองนะครับ ก็มีระยะที่ห่างกันนะ ตัวสะพานที่มีระยะห่างนะครับก็คงมีน้ำหนักที่มากเลย จึงทำให้ต้องก่อสร้างเสาตอม่อให้มีขนาดที่ใหญ่ ที่เห็นไกลๆก็เป็นสะพานที่เขาเหลือไว้นะครับตรงนั้นก็เป็นแยกพระรามสี่สะพานณระนองที่สร้างใหม่เนี่ยนะครับก็จะไปเชื่อมต่อกับตรงสะพานที่เหลือตรงนั้นแหละ ตัวสะพานก็มีทางลงทางขึ้นอยู่บริเวณ หน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตอนนี้ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็คืบหน้าไปมากแล้วครับตอนนี้ติดกระจกโอ้โหตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว ก็นำมาฝากกันนะครับโครงการสะพานข้ามแยกณระนองขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าในใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ